สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ซี อี โอ ซุปตา วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนางแบบสาวสวย หุ่นดีตลอดกาล โย ยศวดี หัสดีวิจิตร เรารู้จักเธอในฐานะนางแบบที่มีผลงานการเดินแบบทั้งในและต่างประเทศมากที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทย เธอคือนางแบบสุดเซ็กซี่ที่ขึ้นปกแมกกาซีนชั้นนำของไทยมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี ด้วยบุคลิกและหุ่นทรงเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเธอทำให้เธอคือสุดยอดนางแบบแถวหน้าของเมืองไทย ที่ยังคงเจิดจรัสอยู่ในวงการแฟชั่นมาทุกยุคทุกสมัย และวันนี้เราจะได้รู้จักเธอในฐานะผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงไทยที่อยากมีหุ่นสวย สุขภาพดี มั่นใจในบุคลิกของตัวเอง กับธุรกิจสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ ภายใต้ชื่อ Fever Runway และล่าสุดกับธุรกิจอาหารลดน้ำหนัก Yo and B Diet Food Delivery ที่เธอจับมือกับเพื่อนซี้นางแบบอย่างบีน้ำทิพย์เพื่อส่งตรงความอร่อย และความสวยสุขภาพดีให้กับทุกคนถึงบ้าน และตอนนี้ถึงเวลาที่สองหนุ่มก้องน็อตพร้อม Toyota Fortuner คู่ใจ จะพาเราไปพบกับ ซี อี โอ ซุปตาคนสวยของเรากันแล้ว ตามไปชมกันเลยครับ